โอ้ย
เอาหน่อยเฮ้ย เดินไปหน่อยคนละตัวเลย ดูตำแหน่งซ้อมมาแล้วซ้อมมาแล้วใครทำงาน ทำงานไง
ซ้อมมาซ้อมซ้อมมา
ได้แค่นั้นแหละ
ร้อยอ่ะ
ถึงวัน
มาตามมา
โทน
เยี่ยมมาก เข้า
จอนดีมากครับจอนดีมากคู่เรานะย้ายผ่านง่ายดีมากจอนดึง ดึงบอลอย่าผ่านง่ายบอล
เข้าแหละไปแล้วคุณนิว
โอ้
โอเคดีขึ้น
ดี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 
ดีมากพี่ชอน
เตรียมตัวที่สนามได้เลยนะครับสนามที่สามในคู่ต่อไปนะครับเชียงใหม่วอริเออร์และสายปาตองอารีนานะครับ
ใครทำงานใครทำงานไป เก็บเล่น
สนามหนึ่ง
โอ้ย
ในคู่ต่อไปนะครับก็เตรียมตัวเลยนะครับสายตะวันและเทพศิรินทร์นะครับเตรียมตัวเลย
โอ้ยโทษ
โอเคโอเคจบจบดีมากกับแฟ
ไปอย่ายกเท้าอย่ายก
ดูตำแหน่งนะดูตำแหน่งก่อนภูมิใจข้างในลูกข้างในให้บอลโยกไปให้เขายาวมาเราเก็บเล่นเอา
คนเล่น
เนี่ย
โอ้ยระวัง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกันนั่นแหละ
ช่วยกันรับช่วยกันรับเดี๋ยวของขวัญได้คนเดียว
ชิดตัวคนละตัว หาคู่เลย
ดูคนดู
บอลด้วยนะบอล ปล่อยเลยแค่นั้นแหละ
ไปหมอขยับให้มันไม่ได้บางครั้งเบิ้ลยืนเบิ้ลยืน
โอ้โหลูก
อย่าเพิ่งรีบปล่อยดิ
ให้บอลให้บอลอยู่แล้ว
หายไป หายกาแฟ
เดี๋ยวเดี๋ยวกล้องมาตั้ง
เล่นแทนเลยเล่นแทนเลย
ไม่เป็นไรโอ้ยไม่เป็นไร
จอนต้องให้ไปให้ถึงก่อน
อย่าอย่า
ไม่เป็นไร
เตะทิ้งกลับมา
เฮ้ยระวัง โอ้ยดิ นั่นแหละมั่นใจ
เฮ้ยตัวกลาง
เตะเป้าหมายนะ
สูงก็สูงต่ำก็ต่ำ
สิบเก้า สิบเก้า
กลางเลยกลาง
ไปไปไป
ไอ้นั่นแหละ
จอนถึงโอ้
ของขวัญใช้เสียงเลยดิเรียกบอลอ่ะ
ดีมากกาแฟไปถึงมอส
เอาตัวเดิมเอาตัวเดิมเอาตัวเดิม
ใจ
พีบ พีบไปไปพีบนั่นแหละมา
ดีมาก
เก็บบอล เอาเลยกล้าเล่นเลยนี่แหละพึ่งเหิมไว้
ให้ที่นั่นแหละ
ยิงยิงยิงเฮ้ย
ยิงนิดเดียวกับขวาน
ยิงแห้งๆเลยของหัวด้วย
เอาไปบอส
คน
ดีมาก ตบมือหน่อยตบมือหน่อยตบมือหน่อย
แปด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 
ใครเล่นใครขึ้นคนดีมากคนเชื่อ
ไปนั่นแหละ
เข้าก่อน ตัวหลังนะ
ระวังดี
บอสถึงใหญ่ถึงนะบอสบอสใหญ่ถึงหนึ่งหนึ่ง จอใหญ่ถึง
ระวังระวังโอ้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร เรา
เอาไหมเอาไหม
เราเคลียร์ไม่ผ่านเอง
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
ไม่ต้องยิงไม่ต้องยิง โอเค เซตบอลเซตบอลเล่น กล้าให้
ระวังบีบ
ให้เออ
จอน
ดีมากกาแฟให้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
จิ้มเอานั่นแหละ
ไล่บอลไล่บอล
แฟร์เข้าหนักๆเลยแฟร์เข้าหนักๆ
ดีมากเล่นถึง
เฮ้ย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 
ดีมากกาแฟเก่งมากเก่งมาก
แฟร์เข้าหนักๆเข้าหนัก
นี่มันไม่เตะอัดหรอก
ๆนี่
บอลเก้าโมงคน
ดีมากภูมิผมมาถึงก่อน ไป
บอล
ภูมิถึงเก็บเล่นดีมาก เฮ้ยดีมากเยี่ยมเลยกาแฟดีมาก
เฮ้ยดีดีไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอ้ยดี
เยี่ยม ขึ้นบน
มาขึ้นไปมาขึ้นไป
จอนไปจอน
ดีมากเลย
ให้ ยิงให้
โอ้ยจ้ะไปไม่เป็นไร
กาแฟเยี่ยมมากเลย ระยะมาทำการพี่มอส
หน้าประตูหน่อยหน้าประตูหน่อย
เน้นเลยเน้นเลยเน้นเลยเน้นเน้นเน้น
คนเดินขึ้นตัวนึง คนพร้อม
ยิง
ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับสนามที่หนึ่งที่จะต้องเตรียมตัวก็คือทรายตะวันและเทพศิรินทร์นะครับสนามสามครับเชียงใหม่วอริเออร์และสันป่าตองครับเตรียมตัวนะครับที่จะต้องเตรียม
ดีดีดีไม่เอาไม่เอา โธ่
ฮอตฮอตฮอต หลอกมั่งหลอก เขารู้ว่าเราเบิ้ลทุกลูกนี่
โอเคไม่เป็นไรแล้วลูกกำลังดีนะไม่เป็นไรช่างมันลูกเดียวเองเกมโอเคนะเหลือแค่หกสกอร์เดินให้พร้อมกันตำแหน่งใครมา
เก็บบอลเล่น
เฮ้ย ไป
ตารางคะแนนตอนนี้โอ้โหขับเคี่ยวกันอยู่ครับในช่วงแบ่งกลุ่มครับยังขับเคี่ยวกันอยู่
หลังเข้า
ทนวางทน
เข้า เอ้พลิกไป
โอ้ ช่อง
พี่ก่อนพี่ก่อนพี่ โอเค ของขวัญมาให้หน่อยดิ
เฮ้ย
ไม่เป็นไร
พลิก
ตู้เก่ง เฮ้ยออกแล้วไม่ออกไม่สุดอ่ะ
เอามาเอามาเอามา
ดีแล้วทนไม่เป็นไรฝืนนิดนึง กล้าเล่นกล้าเล่น
ไม่มีใครเรามีหลายคนเนี่ยหลาย pattern เลยมีมอสก็ได้ไปได้เบิร์ดไอบอล
เฮ้ยหมดโอเคไป
ไม่เป็นไรดีมาก ไอ้นะโจน เล่นดิเล่นดิเขาไม่กรรมการไม่เป่าเราต้องเล่นดิ
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรพี่มอสโอเคพี่โทนเยี่ยม ปูไล่ให้โทนมาไปแล้วปูขึ้นไปให้พี่โทนไปท้าเอา
อ่านด้วยอ่านด้วยอ่านด้วย คิดก่อน จิ้มเอาจิ้มเอา
แฟถึงแฟถึงนั่นแหละ
เออโอเคแค่นั้นแหละ สูงสูงทน นั่นแหละตัวนั้นเลย
ระวังสอดระวังสอด นี่ พอดีนั่นแหละระวังเหลี่ยมระวังเหลี่ยม
ก็ขึ้นบนให้ได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาก่อน
เคลียร์ก่อน เฮ้
ทนเองก็เอาตัวสูงเนี่ยทน เออแค่นั้นแหละเข้าตัว
เฮ้ยเฮ้ยหัว
ให้เสียงนิดนึงภูมิใจ เขามีคนเดียวเขามีคนเดียว ดีมาก
โทษไม่เป็นไร
ใครมาใครมาใครมาโอเค
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาไหม
ไปแล้วไปแล้ว นี่ก่อน
แฟร์ถึงแฟร์ โอเค เฮ้ย
ตัวก็ตอนนั้นเสียลันเลยนะ
ตอนแรกนึกว่า คนยิงมา
ดี
หัวหลัง ยิง เอาบอลเอาบอลเร็ว เล่นเลย
เชิญเลยครับที่สนามที่หนึ่งครับจบแล้วครับ เจอทางด้านของสายตะวันและเทพศิรินทร์เลยครับ
โทษวะ
เอาขวาเอ้ย
สายตะวันและเทพศิรินทร์ครับ
เอาใหม่แฟร์แบบไปยังห้ามฝืนนัก
เฮ้ยถ้าเราไม่ออกบอล
ใจบอล
ก็อย่างนั้นน่ะ มันเสี่ยงต่อการเจ็บไง
แฟร์ไหมมาเป็นยังแฟร์ เก่งเก่งกล้าให้โทนห้อง กล้าให้โทนห้อง
เข้าไปก่อน
เอาเฮือเอาให้โทนห้อง แฟร์โดนเขาหูแล้วเขาหูแก้วแล้ว
เล่นยาวไง
นี่ครับมาแล้วครับไปดูสายตะวันเทพศิรินทร์สนามที่หนึ่งครับ
ถึงโอ้ ดี
ดีดีเก่งไม่เป็นไร
เชิญสปอร์ตซ็อกเกอร์กับพญาชาละวันที่สนามสองครับ เชิญเลยครับ โอเค
ไปสแลบ
อยู่ใช่ไหมเพิ่งแข่งจบใช่ไหม
ไป
ใช่ป่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่นะครับไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่สปอร์ตซ็อกเกอร์พญาชาละวันนะครับขออภัยนะครับไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นะครับสปอร์ตซ็อกเกอร์กับ วัดศิลาลัยครับ สปอร์ตซ็อกเกอร์ กับวัดศิลาลัยครับเรียนเชิญเลยครับสนามสองครับ นะครับ เดี๋ยวฟังผมเรียกแล้วกันนะครับจะได้ไม่งงนะครับ สปอร์ตซ็อกเกอร์และวัดศิลาลัยสนามสองครับเรียนเชิญเลยครับ
ระวังลูกสุด นี่ได้เลย
อ๋อยัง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 แข่งไม่เสร็จสนามสองยังไม่จบนะครับโอ้เขาจะไม่จบแล้วโทษทีโทษที สนามสามนี่จบแล้ว
เฮ้ย ยังทุ่มก่อนจะได้เนี่ย
งานก็คงต้องเป็นนั่นแหละครับ
ถึงอ่ะ ไม่เป็นไร
เสียแล้วไล่เลยดิเพิ่ม ก่อนก่อนก่อน ก่อนจอนเจอร์ละการเลยลูก เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเพชรบอล ปล่อยมาดิ
ไปบอลเอามา
แต่ชวนพี่ไปดิ
ไปโอ้โห
เดี๋ยวสนามสองในคู่ต่อไปนะครับเดี๋ยวให้ทางด้านของ
ภูมิใจอ่ะภูมิอ่ะ
พญาชาละวันกับสปอร์ตซ็อกเกอร์นะครับพญาชาละวันกับสปอร์ตซ็อกเกอร์สนามที่สองนะครับเตรียมตัวเลยนะครับพญาชาละวันชาละวันกับสปอร์ตซ็อกเกอร์นะครับนะครับตอนนี้ให้พญาชาละวันนั่งพักให้เต็มที่ก่อนนะครับนั่งพักให้เต็มที่ก่อน นะครับรอลงต่อสนามสองนะครับ
เฮ้ย
จิ้มเอานั่นแหละ จิ้มอีกที
ไปถึงโอ้ย
เรามาดูกันที่ สนาม ที่หนึ่งครับที่สนามก็เริ่มแล้วครับเชียงใหม่วอริเออร์และสนามสามและสันป่าตองนะครับ
เก่งมาชกด้วยนะเก่ง
สนามสามในคู่ต่อไปเดี๋ยวโรงเรียนมงฟอร์ดปฐมปีก็จะกับวัดชิรวิทย์ต่อเลย นะครับในสนามสามนะครับ คู่ต่อไปนะนะครับคู่ต่อไป
คนไม่ฉีกว่าทนไม่ฉีกว่า
ไม่ได้ทนได้อะ
เฮ้ย
ไอ้ทนมันได้ก็ให้
โอ้เอ้ยของคน
เก่งขึ้น เฮ้ย
ตันตันโอ้
ใจว่างว่าง แพง
ครับเตรียมตัวเลยนะครับ สนามสองคู่ต่อไปพญาชลวันกับสปอร์ตซ็อกเกอร์นะครับ นะครับส่วนสนามสามนี่เป็นทางด้านของ ในคู่ต่อไป เป็นทางด้านของ วชิรวิทย์กับโรงเรียนมงฟอร์ตปฐมบีนะครับ โรงเรียนมงฟอร์ตปฐมบีนะครับชื่อทีมนี้ นะครับ สนามหนึ่งในคู่ต่อไปนะครับก็เป็นเชียงแสนนะครับพบกับทางด้านของโรงเรียนมงฟอร์ตนะครับ โรงเรียนมงฟอร์ตเฉยๆนะครับ
เฮ้ยระวัง นี่
นอนทำไมล่ะครับ นะเดี๋ยวหัวมันจะนอน
โอ้ยเฮ้
เหยียบเองแล้วทำไงพี่
ไม่เป็นไรเก่งเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ อะไรวะ
โอ้ไหวไหม ไหวเปล่า ไม่ไหวออกมา
โอ้ย โอ้
กาแฟ มันย้ำหลายรอบแล้ว กาแฟก็ให้ โค้ชยังไม่เห็นกาแฟกล้าให้ จอนเลย มาดิโค้ชมา โค้ชมา จอนมาเลย
เข้าสนามไหว
ไปเออ เอา ถึงเลยไปเลยเออนั่นแหละไป โอ้จาน
ชีสมันไม่ทันโดนบอลอะมันไปจิ้มหลังขาเขาอ่ะ
อืม
แต่ฟาวเฉยมันไปจิ้ม
โดนได้ เออยืดออกมาได้มาเออ
เฮ้ย
กาแฟกลายเป็น
เปลี่ยนตัวบ้าง
จอนจอนจอน
จอนจอนจอน
จอน แฟนลืมก็อย่างไปเอาใหม่เขาจะก็เอาใหม่เริ่มต้นใหม่
เออไปไปกองหลังเขาวิ่งมาเตะขาลอย
โอ้ย ดี
นี่นี่แทนภูมิใจ
เอิร์ด